สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เชื่อว่าหลายท่านก็คงนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าก็เป็นที่ฮือฮากันเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังจากงานเขาดาวที่เป็นช็อต สี่ สี่อะไร เขาจะเรียกสี่นางฟ้าแล้วกัน สี่นางฟ้าตัวท็อปของวงการ จี แอล ไทยมาเจอกันในเวทีเขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม เรียกได้ว่าเป็นช็อตสุดประทับใจกับสาวกสาววายหรือว่าสาวกนะคะ จี แอล ทั้งหลาย ก็จะมีทั้งน้องหลิงน้องออม น้องฟรีนน้องเบกกี้มาเจอกันนะคะ แต่คู่ที่เขามองว่ามี spark spark อะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าใครติดตามกันมาก็จะรู้ว่าจะเป็นนะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวด้อมม่วงก็จะเคือง เอาเป็นว่าเขาก็เริ่มเริ่มเห็นอะไรบางอย่างนิดๆมันมีทรายออกมานิดๆอีกแล้วมันมีสัญญาณอะไรนิดๆนั่นก็คือระหว่างคู่เบกกี้น้องเบกกี้กับน้องหลิงนั่นเอง หลายคนวิเคราะห์ถึงท่าทางว่าเฮ้ย เจอกันครั้งแรกอะปกติพี่หลิงถ้าไม่สนิทกับใครจะไม่จับไม้จับมืออย่างนี้นะเว้ยมันชักจะยังไงยังไง ในส่วนตัวเอเหรอยังไงเหรอก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะคือเอาจริงๆนะอันนี้อันนี้พูดแบบส่วนตัวเลยนะกลางๆนะ พี่หลิงอ่ะ เอ่องานวันนั้นต้องบอกว่าเสียงดัง เสียงดังมากๆโอ้โหแฟนก็เยอะแฟนคลับก็เยอะตั้งหลายด้อมใช่ป่ะไหนจะจุดพลุไหนจะงานไหนจะดนตรีแบบโอ๊ยมันมันมันชุลมุนวุ่นวายอ่ะ เจอกันครั้งแรกคนทักทายกัน ก็ไม่รู้ว่าน้องเบกกี้กับพี่หลิงพูดอะไรมันไม่ค่อยได้ยินก็ต้องกระซิบกระซาบแบบเอ้ยเข้าไปใกล้ๆว่าเอ้ยพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เอาจริงนะพี่หลิงกับน้องเบกกี้ก็คงคิดว่าก็ผู้หญิงด้วยกันน่ะก็ผู้หญิงด้วยกันก็เออจับไม้จับมือเหมือนเหมือนพี่สาวน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไร ประมาณนั้นประมาณนั้นเอาจริงๆนะ เอ่อกับผู้ชายนะในยุคสมัยนี้นะถ้าไม่ถือแบบว่าอะไรมากนะ บางทีเออก็แสดงความเป็นมิตรอะเป็นเพื่อนอยู่ร่วมวงการบันเทิงเดียวกันน่ะ ไหนพูดอะไรนะแบบเออจะไม่ได้ยินแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นจับไม้จับมือแต่อาจจะเอียงหูไปใกล้ๆเออพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแสดงความเป็นมิตรไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น แต่มันจะเป็นมันชักจะเป็นแบบว่าจุดพอยท์ที่คนแบบว่าเริ่มชงอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนที่พอน้องเบกกี้มันไลฟ์สดในทีทีใช่ไหม แฟนก็ไปถามไงเป็นไงเจอกับพี่หลิงหลิงใช่ไหมอ่ะใครดูแล้วก็ดูอีกได้แต่ใครยังไม่ดูมาดูตรงนี้กันเลยค่ะ
พี่หลิงสวยไหมคะ สวยมากค่ะ สวยแบบ คือหนูอะชอบพี่หลิงตั้งแต่แบบก่อนพี่หลิง เล่น เล่น คือหนูอะชอบพี่หลิงตั้งแต่แบบก่อนพี่หลิง เล่น เล่นตัวจริงก็ยิ่งสวยเข้าไปอีกค่ะ ก็ได้คุยกันนิดหน่อยก็ <laughs> เขินๆค่ะ เป็น feel แบบว่าหนูพูดว่า ชอบพี่มานานแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ พี่เขาก็บอกว่าหนูก็สวยมากแล้วหนูก็เก่งมากด้วย นี่เราก็พี่เก่งมากเหมือนเหมือนผลัดกันชมอะ
อ่า แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นความปลื้มปิ่มที่น้องเขามีต่อพี่หลิง เขาบอกว่าโอ้โห พี่หลิงนี่แบบว่าสาวฮอตฮอตจนกระทั่งแบบสัญญาณมันหายไปนิดนึงนะ แล้วมันเป็นช่วงจังหวะสำคัญด้วย คือเป็นจังหวะช่วงที่น้องเบกกี้ก็เลยจะบอกว่าติดตามพี่หลิงมาตั้งแต่ก่อนก่อน แล้วมันก็สัญญาณหายไป คือก่อนอะไร ในใจเออะคิดว่าน้องจะบอกว่าก่อนใจซ่อนรักหรือเปล่า ไม่รู้ว่าสัญญาณมันตูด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  แล้วก็สัญญาณกลับมาใหม่เขาเลย อะไร คือยังไง บางคนบอกว่าน้องเบกกี้บอกว่าสามปีเหรอ ก็คือติดตามพี่หลิงมาตั้งแต่สามปีก่อนแล้ว อย่างเงี้ยไม่รู้อะ เห็นเขาคุยคุยกันเองก็ไม่รู้ว่าเพียงแต่ว่าถ้าดูจากวิดีโออันนี้ก็คือว่ามันก่อนอะไรไม่รู้ไปตีความกันเอาเอง เหมือนก่อนจุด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  มันเหมือนหนังเหมือนกันนะ มันเหมือนซีรีส์นะ อยู่ดีสัญญาณมันก็หายไป อะไรก่อนอะไรอะ ก่อนอะไร มันก็เลยยิ่งเป็นแบบมันมีหัวข้อให้สนทนาอะไรอย่างเงี้ย คือเข้าใจป่ะ คืออะไรที่มันสามารถตั้งเป็นคำถามได้แบบว่า เฮ้ย ตกลงมันยังไง อะไรอะไรอย่างเงี้ย มัน มันคล้ายๆมันแบบว่ามัน มัน มันทำให้คนเขาอยากรู้ว่าอะไรยังไงต่อ เหมือนกับความสัมพันธ์ของพี่หลิงกับน้องออมอะ ยังไงยังไง มันยังไงต่อ มันใช่ยัง มันได้กันยัง มันได้กันยังในที่นี้แบบตกลงเป็นแฟนกันยังอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ตามที่มันคลุมคลุมเคลือเคลือมัวมัว นะ มันยังมองไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ มัน มันยังไง มันกระตุ้นความอยากรู้ของเหล่าผู้ชมของเหล่าแฟนดอม อยากจะชงเขาไปนานๆ ถ้ามันยังไม่ใช่ฉันก็จะขอชงอย่างเงี้ย ชงไปเรื่อยๆ จิ้นไปเรื่อยๆ นะ ถ้ามันถึงฝั่งเมื่อไหร่ก็คือชิปได้แล้วก็ ก็ ก็หมดสนุกแล้วอะไปหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะชิปกันต่อไปว่า อ่ะ เมื่อไหร่จะแต่งอะไรก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม คือคนเราอ่ะด้วยวิสัยมนุษย์มันก็ชอบลุ้นอย่างนี้แหละค่ะ สำหรับงานนี้เรียกได้ว่า คิว ศูนย์ ต้องมีหนาวไหมหรอ คิว ศูนย์ ต้องมีหนาวไหม เอยังมองว่าไม่ ยังไม่ต้องหนาวค่ะ น้อง คิว ศูนย์ ยังไม่ต้องหนาว เพราะว่า หนึ่ง มันยังไม่ใช่เวลาแน่นอนค่ะ มัมดิวยังไม่ปล่อยน้องๆไปข้ามช่องข้ามค่ายแน่นอนนะ แต่ว่าวงการ จี แอล มันแคบ น้องหลากหลายค่ายอ่ะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องมีเหตุผลต้องมาเจอกันอีก ส่วนจะว่าไปมันก็นิดนึงนะ คือน้องเบกกี้นี่ก็พลาดกันไปพลาดกันมาฉันไม่ได้เจอกันสักที คนอื่นเขาเจอกันไปแล้วที่งาน ถ้าเอจะไม่ผิด Y Entertainment Award ใช่ไหมวงการ จี แอล อะไรอย่างเงี้ย เขาเจอกันเกือบหมดแล้วหลายงาน แต่น้องเบกกี้คงเอาแต่ไป on tour หรือเปล่าคะ ไป fan meet อะไรอย่างงี้ปะก็เพิ่งจะมาเจอกันนานเขาดัก สุดท้ายแล้วนะ วงการนี้มันแคบค่ะ ยังไงก็ก็ผูกสัมพันธภาพกันไว้ คราวนี้พี่สาวจีนดูแล้วยังไงเหรอบอกชอบ ชอบทั้งสองคนเลย จะหลิงเบคก็ได้นะไม่ขัด อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ไม่ต้องทัวร์ลงพี่สาวจีนนะ มันก็ อืม ยังไงอะมันก็คิดกันได้นะ มันก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักน้องเบกกี้เขาก็น่ารักใช่ไหม เออ แล้วก็แบบ ก็นั่นแหละก็เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไปเห็นมาความเออคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เหมือนกันนะ เห็นพี่สาวจีนคนหนึ่งพูดว่า เขาพูดประมาณว่า ก็บ้านน้องเบคคนนั้นเขาไม่ชอบคนจีนนี่หรอ ไม่รู้สิ มันหมายความว่าน้องฟรีนหรอ อันนี้ขอโทษนะ ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะ เอ เอก็ไม่ได้ติดตามคู่น้องเขาเลยไม่รู้ แต่ว่าเห็น พี่สาวจีนบางคอมเมนต์บอกมาอย่างเงี้ย ก็บ้านคู่น้องคนนั้นเขาไม่ชอบคนจีนเท่าไหร่นี่เขาไม่ชอบแฟนจีนหรอ น้องเขา น้องเขาจะสามารถแสดงออกมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอว่าไม่ชอบ ไม่มั้ง ไม่รู้ว่าใครรู้ก็มานะ มา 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 มาร่วมอธิบายกันได้ มันเป็นแค่บางคอมเมนต์นะ ไม่ใช่แบบโอ้โห เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย เอ๊ะ ก็เลยตังหงิดตังหงิด เขาบอกจะมาเชียร์หลิงเบคเขาก็เลยไม่ขัดไง เพราะเหมือนกับว่าน้องฟรีนกับน้องเบคเขาก็ใช่ไหม ก็ ก็ คืออยู่ในวงการบันเทิงอะค่ะ เดี๋ยวมันแสดงกันไป เอให้อย่างมากสัก ไม่เกินห้าเรื่องอะ คนมันก็เริ่มอยากเห็นเคมีใหม่ๆ อันนี้เราต้องทำใจยอมรับนะ คราวนี้เอบอกไปแล้วนะในมุมมองของเอก็คือคุณดิวเขายังไม่ปล่อยไปข้ามค่ายหรอกค่ะ ยังไงเขาก็ต้องเอาเด็ก เด็กในช่องอะยังมีอีกตั้งหลายคนที่แบบ ใช่ไหมที่มันน่าปั้น เอเห็นมาหลายคนก็เชียร์กับน้องแคนดี้ใช่ไหม เอเข้าไปดูหน่อยดิ โอ้โห น้องแคนดี้เหรอ ถามว่าได้ไหมหรอ คือหน่วยก้านอะไรมันก็ได้อะนะ มันก็สไตล์น้องออมอะแหละ เขาบอกนี่คือน้องออมตอนประมาณห้าปีก่อน ก็คือน้องแคนดี้ตอนนี้เพิ่งอายุสิบหก แล้วเรียนโรงเรียนสาธิต คือ ที่มา story ของน้องอะคล้ายๆกับน้องออม แต่เอยังไม่ได้ไปดูเจาะนะว่าประวัติน้องอะไรยังไง หน้าตาน่ารักไหมก็น่ารัก ก็สไตล์น้องออมมาละค่ะนะ ก็ประมาณนี้ แต่ถามว่าจะไปตีตลาดจีนได้ไหมหรอ อันนี้ส่วนตัวเอคิดนะ เอ่อ ถ้าเห็นเชียร์กันว่าเฮ้ยอยากให้น้องหลิงคู่กับน้องแคนดี้บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ น้องแคนดี้มีแววฉายแววใช่ไหม คราวนี้เอมองว่าคือน้องหลิงน้องออมอ่ะเขาติดตลาดไปแล้วในแบรนด์นี้ เพราะฉะนั้นในระยะปีสองปีสามปีนี้ เอ่อ น้องแคนดี้อาจจะต้องแบบฝึกปรือ น้องอาจจะยังไม่ถึงขั้น นะตอนเพราะน้องเด็กมากสิบหกเองเนาะ แต่น้องเขาปูพื้นอะไรของเขาไปแล้วแหละ แต่ถามว่าจะตีตลาดจีนได้ไหมหรออยู่ที่คู่ คู่ที่จะมาจับกับน้องเอยังไม่รู้ว่าตลาด จี แอล อ่ะจะไปได้อีกกี่ปีอันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะเพราะเทรนด์มันเปลี่ยนบ่อยๆอย่าง บี แอล บี แอล ได้กี่ปีอ่ะใครใครเคยรู้มาก็ได้หลายปีอยู่เหมือนกันเนอะ บี แอล อ่ะที่ไปตีตลาดจีนเออมันก็ได้หลายปีอยู่ล่ะคราวนี้น้องแคนดี้ต้องรอเวลาบ่มเพาะนะก็น้องเขาก็รู้แหละน้องเขาก็ฝึกโน่นฝึกนี่ชอบเต้นด้วยใช่ไหมบอกชอบเต้นมากกว่าร้องเพลงหน่วยก้านใช้ได้แต่ถามว่าตีตลาดจีนได้ไหมเอ๊ะก็ถามอยู่นั่นเอก็ฟันธงมาเลยไม่กล้าฟันธงหรอกค่ะแต่ความเห็นเอคือคุณเข้าใจไหมคนที่จะเป็นซุปตาคนที่จะดังได้อะเรื่องราวประวัติชีวิตมันต้องมี story มันต้องมี story อะไรให้เขาน่าสนใจอย่างเช่นโดยเฉพาะตลาดจีนเนี่ยคนจีนอ่ะเขาชอบ story ที่แบบสู้ชีวิตสไตล์ดาราฮ่องกงสมัยก่อนพี่หลิวพี่เลี้ยงใช่ไหมโจซิงฉืออะไรพวกเนี้ยเขากว่าจะเป็นซุปตาได้โจหยุนฟ้าอะไรพวกเนี้ยคือ story เขามีเรื่องราวให้น่าติดตามคือถนนที่เขาเข้าสู่วงการบันเทิงจนโด่งดังเขาไม่ได้มาด้วยกลีบกุหลาบแล้วมันก็เลยเป็นที่มัดใจของเหล่าแฟนๆไปทั่วโลกต้องบอกว่าทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ทั่วเอเชียนะพวกฝรั่งเขาก็รู้จักใช่ไหมพวกพวกเฮียๆที่เหล่านี้ที่เอกล่าวมาเพราะมันมี story ที่น่าสนใจเพราะว่าหนทางเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกเหตุผลหนึ่งที่น้องหลิงไปโด่งดังปังเปรี้ยงที่เมืองจีนใช่ค่ะหนึ่งก็หลายคนก็คาดคะเนว่าก็เขาลูกหลานคนจีนเกิดฮ่องกงเขาก็ถือว่าเป็นลูกหลานเขาพร้อมเปย์เยอะกว่าคนอื่นอันนั้นก็ใช่แต่ว่าเรื่องราวของพี่หลิงมันมี story คล้ายๆกับพวกเฮียๆทั้งหลายที่ที่เอเล่าไปมันมี story ว่าหนทางน้องไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบคือถ้าใครที่มี story แบบลูกคุณหนูมาสวยๆเอ่อที่บ้านพร้อมในการส่งเสียเรียนร้องเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มี story เรื่องราวของการสู้ชีวิตที่จะเอามาเป็นไอดอลอะไรเท่าไหร่อันนี้เอพูดตรงๆนะคือเขาต้องการตอนนี้เขาก็ต้องการคนที่จะเข้ามาเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นไอดอลแบบว่าเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตเขาได้ด้วยอ่ะใช่น้องหลิงสวยใช่น้องหลิงเป็นลูกหลานคนจีนคือเกิดฮ่องกงแต่ถ้าน้องหลิงมาอย่างสวยๆลูกคุณหนูแบบว่าไม่ใช่ว่าพี่หลิงมาลำบากอะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะพี่หลิงก็ไม่ได้ลำบากแค่เป็นชนชั้นกลางซึ่งคุณต้องยอมรับนะในโลกสมัยใหม่อันเนี้ยแค่ลูกชนชั้นกลางอ่ะจะแจ้งเกิดอะไรสักอย่างมันก็ลำบากแล้วอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะแต่พี่หลิงไม่ได้ลำบากอะไรหรอกพี่หลิงยังเรียนโรงเรียนอินเตอร์เลยใช่ไหมมหาลัยอ่ะเรียนได้ก็แสดงว่าก็มีเงินแหละแต่เงินนี้ก็ไม่รู้ที่บ้านส่งเสียหรือว่าพี่หลิง ไปทำงานแล้วส่งเสียตัวเองอันนี้ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมหรือใครรู้มาบอกหน่อยได้โหถ้ายิ่ง story ว่าใช่พี่เหลียพี่หลิงเรียนอินเตอร์เพราะว่าพี่หลิงแบบว่าหาเงินส่งเสียตัวเองโอ้โหอันนี้จะยิ่ง ยิ่งแบบว่ายิ่งนับถือใจพี่หลิงเข้าไปใหญ่แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่หลิงก็มี story ที่ขายได้คือมาเมืองไทยพูดไทยไม่ได้สักคำแต่สุดท้ายก็จบจนได้ แล้วก็นั่นละใช่ไหมเป็นคือตอนนี้คนเขาต้องการเรื่องราวอะไรก็ได้ที่มันเป็นแรงบันดาลใจเออคำนี้แหละแรงบันดาลใจอ่ะไม่งั้นเวที TED Talk ที่แบบให้เหล่าคนดังหรือคนไม่ดังก็ได้แต่ว่ามีเรื่องราวที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจมันจะมีเกิดขึ้นหรอแล้วคนก็คุณเข้าไปดู YouTube สิคนดูก็ไปตั้งเท่าไหร่อ่ะคือตอนนี้ชีวิตมันเคร่งเครียดแล้วคนที่เขาต้องการแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตมีเยอะเพราะฉะนั้น story อะไรที่มันสร้างแรงบันดาลใจอ่ะคนมันชอบ และพี่หลิงอ่ะมันมี story ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆเยอะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลคือทุกอย่างมันมาเหมาะเหม่งพี่หลิงก็เลยดังปังเปรี้ยงอย่างนี้แหละเข้าใจที่เอพูดปะอันนี้ความเห็นส่วนตัวเอนะหลายคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้แต่อันนี้เป็นความเห็นทัศนคติส่วนตัวของเอ นะ เออหลายคนบอกว่าพี่หลิงไม่ใช่ไม่พร้อมนะพี่หลิงเขาก็ไม่ใช่ว่าจนอะไรใช่ค่ะพี่หลิงไม่ได้จนหรอกค่ะแต่พี่หลิงเป็นเรื่องราวแรงบันดาลใจในการแบบ ต่อสู้อ่ะคือมากรุงเทพก็มาเดี่ยวๆมาคนเดียวถูกป่ะใช่ไหมแต่ถ้า กลับกันนะถ้าพี่หลิงมาในแนวแบบโอ้ยโลเออยังไงลูกคุณหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจว่ามันมันจะพี่หลิงอาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้ความนิยมขนาดนี้ก็ได้แล้วคนหลายคนที่หันกลับมาดูมาชื่นชมดาราศิลปินชาวไทยหลังจาก หันเหไปทางกิมจิก็เยอะ เกี๊ยวทอดก็เยอะซาลาเปาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจากวงการเหล่านั้นอะแต่สุดท้ายหันกลับมาที่วงการไทยเองเหตุผลหนึ่งก็เพราะเนี่ยแหละ story ในการสร้างแรงบันดาลใจของพี่หลิงอย่างน้องลิซ่าใช่น้องลิซ่าก็มาในลุคคุณหนูแต่น้องลิซ่าเขามี story เหมือนกันสร้างแรงบันดาลใจคือคุณสาวไทยเด็กสาวไทยไปต่อสู้ในวงการบันเทิงกิมจิอ่ะ มันมันมันใช้พลังใจเยอะนะเว้ยคือที่ลิซ่าน้องลิซ่าดังปังเปี้ยงได้ก็เพราะเรื่องราวแรงบันดาลใจเหมือนกันแหละ ใช่ไหม คือตอนนี้หลายคนต้องการใครก็ได้ที่มาเป็นแรงบันดาลใจบอกเฮ้ยประหนึ่งว่าฉันก็ยังมีสิทธิ์นะเว้ยไม่ใช่ว่าหมดหนทางซะทีเดียวเพราะตอนนี้ เอเชื่อว่าทั้งเยาวชนแล้วก็คนทั่วไปอ่ะเขาหมดกำลังใจไปเยอะบอก อย่างฉันเนี่ยนะ จะมีสิทธิ์ลืมตาอ้าปากได้หรอ โอ้ฉันจะทำอะไรอ่ะ คือคนมันห่อเหี่ยวไปเยอะด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรหลายอย่างแล้วก็เรื่องของ เส้นสายก็เยอะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงไม่ใช่แค่เมืองไทยนะต่างประเทศก็มีเส้นสายก็เยอะแบบคนที่ธรรมดาธรรมดาจริงๆไม่ใช่ว่ายากจนอะไรนะแค่คนธรรมดาชั้นกลางอ่ะคนยากจนไม่ต้องพูดถึงอะค่ะแค่คนธรรมดาชนชั้นกลางยังท้อใจเลยเรียนจบมาฉันไม่มีเส้นสายฉันจะทำอะไรวะ ฉันจะทำมาหากินอะไรดีวะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ เออ ทำไมมาจบลงตรงนี้ได้ ก็จะบอกเหตุผลไงนะ คือมันมีร้อยแปดเหตุผลที่คนจะหลงรักพี่หลิง เพราะพี่หลิงอ่ะ เอ่อ เป็นแรงบันดาลใจอ่ะ หลายๆอย่าง แล้วก็ดูเท่ ดูอะไรด้วยอ่ะ ก็เพราะเรื่องราวสตอรี่อะไรพวกนี้แหละ ใช่ไหม เออ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ คราวนี้ วันนี้อีกเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันเป็นสตอรี่ที่ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่พี่หลิงกับน้องออมเริ่มดังใหม่ๆจากเรื่องใจซ่อนรัก มันเกิดอะไรขึ้น คือมีคนไปขุดมา อันนี้จริงๆเขาโพสต์ไว้ตั้งแต่ ประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ก็คือประมาณแถวๆใจซ่อนรักออนแอร์ พี่หลิงน้องออมก็ เริ่มแจ้งเกิดในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ปังเปรี้ยง คราวนี้พี่สาวจีนเขาก็ไปขุดแล้วก็เริ่มแปลแล้วก็เริ่มแชร์แชร์กันนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะ เอ่อ เป็น account ของคนไทยนะคะ ก็มาเล่ากันอย่างนี้ค่ะ เอขออนุญาตอ่านนะ ก็บอกว่า ขอพูดในฐานะเพื่อนร่วมรุ่นนะคะ และเคยมีโอกาสได้จับคู่ทำขบวนกีฬาร่วมกันกับห้องของเขา อันนี้คือของพี่หลิงนะคะ จะบอกว่าแฟนคลับรักเขาได้เลย รักได้แบบไม่ต้องเผื่อใจ หลิงหลิงเป็นคนน่ารักมาก เขาไนซ์และเอาใจใส่ทุกคน ขี้เกรงใจ แถมเป็นเด็กกิจกรรม เป็นดาว เป็นดรัม ดรัมคือดรัมเมเยอร์นะ เป็นที่รักของทุกคนในโรงเรียน นะคะ ยังบอกอีกว่า จะบอกว่าตอนอยู่โรงเรียนน่ะ เป็นยายน้องเล็กมากค่ะ เดินตามตูดเพื่อนดุกดิกดุกดิก พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็ขยันพูด เราไม่ได้มีโอกาสได้คุยด้วยกันเยอะ แต่ช่วงเวลาสั้นๆตอนทำงาน เขาก็จะบอกหลิงอยากทำ หลิงอยากช่วยตลอด รักเขาเยอะๆนะ เขาสมควรถูกค้นพบและถูกรักมากๆค่ะ คุณ คือจะไปขุดยังไงอ่ะ ก็ไม่มีข้อด่างพร้อยอะไรเลยอ่ะ พี่หลิงอ่ะ มีแต่คนรัก เพราะความ เนี่ยแหละ ความเป็นคนดีของพี่หลิงเห็นไหม คือน้องออมอาจจะมีก็ได้นะ แต่ก็นั่นล่ะ อันนี้ก็คือทางเอเอามาจากทางฝั่งของพี่สาวจีนก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของน้องหลิงเยอะหน่อย ก็บอกแล้วคือตอนนี้ใครจะดังทะลุประหลอดแตกได้คุณต้องมีสตอรี่ขายอะ แต่คุณอย่า make คุณอย่า fake คุณเป็นยังไงอะ เดี๋ยวเขาก็จะขุดความดีของคุณมาให้ สาธารณชนเขารู้เองแหละ พี่หลิงก็ไม่เคยไปเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ก็มีแต่คนรอบข้างมาเล่าอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าพี่หลิงจะไปยัดเงิน เอ้ยเธอช่วยเล่าให้ฉันหน่อยดิ ไม่ใช่หรอก พี่หลิงจะไปมีเวลาอะไรใช่ป่ะ บอกแล้วนะ ทุกคนต้องมีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าย่อท้อเพราะว่าพี่หลิงดังได้อย่างเงี้ยก็เพราะเป็นคนมี story เพราะฉะนั้นใครที่กำลังลำบากอะไรบางเรื่องราวในชีวิตที่ตอนนี้ที่เจอก็ขอให้กำลังใจ แสดงว่าคุณอ่ะโชคดีแล้ว ที่ข้างบนเขาส่งส่ง story มาให้คุณดำเนินชีวิตไป ต่อไปถ้าคุณผ่านความท้าทายตรงนี้ไปได้ คุณจะได้มี story อย่างน้อยคุณอาจจะไม่ได้โด่งดังเข้าวงการบันเทิงแต่คุณมี story เล่าให้ลูกหลานคุณฟังได้ว่าคุณผ่านมันมาได้ยังไงนะคะ อย่าเพิ่งทดท้อไป เอมาคิดนะ ตอนเช้าที่เอส่งคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องของน้องออมใช่ไหมว่าอย่าแบบ เออน้องเขาเดี๋ยวเขาน้องเดี๋ยวน้องเขาแบบที่น้องเขาใช้คำว่า recovery ร่างกายและจิตใจอ่ะก็คืออย่าไปน้องเยอะนะ เดี๋ยวน้องเขาน้อยใจ เอว่าน้องเจอบ้างก็ดี เอ้า ตอนเย็นมาอย่างนี้อีกแล้ว เจออะไรบ้าง คือน้องอ่ะ คือได้รับการดูแลเลี้ยงดูมาอย่างดีจากคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวอบอุ่นมากๆจนกระทั่งเข้าวงการตอนนี้กระทั่งน้องเรียนจบปริญญาตรีแล้วเข้าวงการ ก็ยังมีคุณแม่ก้อยก็คือตามไปดูแลปฏิบัติพัดวีตลอด กับเรื่องราวที่น้องเจอที่ใครจะมาว่ามาอะไรน้องบ้างทางโซเชียลอ่ะ น้องออมต้องเข้มแข็งนะคะ เนี่ยแหละจะเป็นหนึ่งใน story ของน้องออมที่ท้าทายน้องออมอยู่นะ เพราะเท่าที่ดูอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าน้องออมถูกเลี้ยงมาแบบสตรอเบอรี่เหมือนกันนะ เข้าใจคำนี้ไหมสตรอเบอรี่เนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าเราไปจับนิดเนาะจับนิดจับหน่อยสตรอเบอรี่เอ้ยสตรอเบอรี่โอ้ยชักจะเพี้ยนสตรอเบอรี่มันก็พร้อมจะช้ำได้ง่ายอ่ะคืออันนี้ก็ใครมีลูกมีหลานหรือว่ามีคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยมีเด็กให้ดูแลพยายามนะคะโลกใบนี้นับวันมันจะยิ่งต้องพูดตามตรงมันยิ่งแข่งขันกันรุนแรงอ่ะพยายามเลี้ยงเด็กเลี้ยงคนในบริวารเราอ่ะที่เราคนในการปกครองของเราอ่ะเลี้ยงเด็กอย่าเลี้ยงแบบสตรอเบอรี่เกินไปต้องเลี้ยงน้องอย่างทุเรียนเอาเข้าไปอะไรเอก็ <laughs> มีหนามแหลมพร้อมจะทิ่มแทงคือคนยุคนี้ต้องต่อสู้เก่งๆนะต้องแข็งแกร่งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะอย่าเป็นสตรอเบอรี่ที่ไม่มีอะไรปกป้องเลยแค่ใครจับนิดจับหน่อยก็ช้ำอย่านะคะแล้วคุณจะอยู่รอดได้อย่างสง่างามถ้าคุณถูกเลี้ยงมาแบบทุเรียนอะไรของเอเออจบดีกว่าเนาะจบอย่างนี้ละกันก็คือนะเอาให้คิดละกันใครคิดเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้คืนนี้ทุกท่านนอนหลับฝันดีแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืม pre-order photobook วันแรกเปิด pre แล้วของทางช่องสามนะ photobook ของน้องหลิงน้องออมนะเอไปดูทางฝั่งจีนเขาแค่เอาภาพ teaser ที่ช่องสามเอามาลงอ่ะแต่เขายังไม่บอกเลยว่าเขาจะซื้อไม่ซื้ออะไรยังไงอ่ะไม่เห็นนะยังไม่เห็นเขาบอกจะซื้อเฮ้ยเธอเราต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนนะ เท่าที่เอสังเกตคือเวลาน้องเขาเปิดจำหน่ายบัตรหรือว่าจำหน่ายขายอะไรก็ตามอ่ะพี่สาวจีจะฮือฮากันมากบอกร่วมแรงร่วมใจกันอุดหนุนน้อง แต่งาน photobook อันนี้เอยังไม่เห็นเลยอ่ะเออนะนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวลองมาติดตามกันว่างานเปิด pre-order photobook อย่างเงี้ยทาง inter fan เขาจะว่ายังไงกันบ้างนะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ